ที่เราลงจากบูโรพุทโธนี่เราจะลงอีกด้านหนึ่งก็ยังชั่วหน่อยนะคะ มันก็จะมีระยะชันอยู่ ระดับหนึ่งแล้วก็ ไม่ชัน แล้วก็ทางเดินนะคะ ทุกทางเดินเนี่ย ทางเดินนี้จะเป็นเขาขายของตลอดทาง รู้อย่างนี้ไม่ขนสมบัติมานะคะ มาเอาข้างหน้า เพราะว่าของถูกมากนะคะ ของค่อนข้างถูก เสื้อเนี่ยตัวละไม่ถึง100นะคะ เนี่ยของทั้งนั้นเลยน่าดูน่าชม มีแต่ของสวยๆงามๆนะคะ ทั้งสองข้างทาง ดูนะคะ เนี่ย เยอะแยะหมวกมือก็มาซื้อได้ที่นี่ อะไรที่แต่พวกเราเตรียมมานะคะ แว่นกันแดดก็มีที่นี่นะคะ เนี่ยค่ะ จนกว่าเราจะไปบรรจบด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ ทะลุแล้วค่ะทางฝั่งนี้นะ เราทะลุ นี่ถ้าแม่ตะวันไม่ได้ติดว่ากระเป๋าแม่ตะวันเนี่ย แน่นเอียดทั้ง3ใบแล้วแม่ตะวันก็คงซื้อกลับไปเหมือนกันค่ะ